Men heldigvis da tenker jeg så er det jo altså akkurat det å ta fra noen lappen, det er jo
สวัสดีค่ะทุกคน
det er jo
วันนี้นะคะป้าย่าดีใจมากค่ะ ได้ยินข่าวว่าประเทศไทยจะไม่ต้องตรวจ PCR test แล้วนะคะ เย้ แต่ก่อนแต่ก่อนป้าย่าจะพามาดูตรงนี้ค่ะ วันที่ป้าย่าต้องบินกลับไทยเมื่อตอนปีใหม่นะคะ เรื่องเยอะมากค่ะทุกคน
ลุง
เราต้องขับรถไปตรวจนะคะโควิดที่กาเดมูนสนามบินออสโลเลยค่ะ เพราะว่าเขามีศูนย์อยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็มันใกล้บ้านป้าย่าที่สุดนะคะ ถามว่าการตรวจของโควิดเพื่อจะเดินทางเข้าไทยน่ะ
Hei folkens สวัสดีค่ะ
มันลำบากมากไหมสำหรับคนที่อยู่นอร์เวย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราชาวไทยเองหรือว่า
ที่จอดรถที่ สนามบินกาเดมูนนะคะ
ครอบครัวของเราที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ มันก็ลำบากมากๆเลยค่ะทุกคน อย่างป้าย่านี่ก็ต้องเดินทางไปที่
มีแค่เนี้ยมีไม่เยอะก็มีเยอะตามนู่น
กาเดโมนนะคะใกล้ออสโลนะคะ หลายๆคนก็ไปตรวจนะคะไปตรวจแถวบ้าน
ป้าย่าพา มาดูสนามบินเนาะ
ปรากฏว่าการตรวจผลไม่ออกทันวันที่จะเดินทางนะคะ
ตามลุงไปค่ะ
ก็ต้องไปตรวจที่สนามบินใหม่เนี่ย เสียเงินหลายรอบมากเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าไปตรวจแล้วจะได้เลยนะคะ บางคนคิดวางแผนไว้แล้วว่าวันนี้ได้แน่นอนแต่ไม่ได้นะคะ สุดท้ายแล้วก็ต้องเสียเงินสองรอบสามรอบ
อากาศก็หนาว
ฉะนั้นข่าวนี้เป็นข่าวดีสำหรับป้าย่าและทุกๆคนที่จะเดินทางเข้าไทยในเดือนเมษายนนี้นะคะ ยินดีด้วยค่ะ แล้วป้าย่าก็พาทุกคนนะคะ มาดูบรรยากาศในการที่
คิดถึงสนามบินสามปี
เดินทางมาตรวจโควิดนะคะ ว่าต้องลำบากขนาดไหน มันก็ไม่ได้ลำบากมากค่ะทุกคน <laughs> เข้ามาคนก็ตอนช่วงปีใหม่คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าป้าย่าก็ยืนต่อคิวยาวเหมือนกันค่ะ หลังจากตรวจเสร็จแล้วก็ขอแวะที่ shopping center นิดนึงค่ะ เผื่อจะดูของนะคะ เพื่อเป็นของฝากไปประเทศไทยนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแล้วราคาการตรวจล่ะเป็นไง ทำไมถึงยกเลิกแล้วดีใจ การตรวจโควิดนะคะทุกคน
ก่อนจะเดินทาง
อยู่ที่ถ้าแบบด่วนนะคะ
เตรียมการ์ด
คนละสองพันห้าร้อยโครนเลยนะคะ
สำหรับของขวัญให้หลานๆนะคะกับลูกชาย
ถ้าคิดเป็นเงินไทยแบบ
เนาะ
ไอ้นี่ก็ประมาณ
ก็
หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะ ถ้าใครเป็นครอบครัวใหญ่นะคะสี่ห้าคนอย่างเงี้ยก็ตกไปเป็นสี่ห้าหมื่น
ปีนี้กลับไทยนะคะเลยไม่ได้ซื้อหาซื้อของขวัญเนาะก็เอาแบบง่ายๆเนาะ
บาทแล้วค่ะทุกคน สำหรับป้าย่ากับลุงนะเดินทางไปล่วงหน้าเนี่ย
เป็น กิจวัตรกิจ
สองวันนะคะ
เป็น
ไปตรวจก่อนก่อนเดินทางเนี่ย
ประเพณีเนาะ
ก็เอาราคากลางๆนะคะ
ปฏิบัติ
คนละ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ก็ตกประมาณเกือบ สี่พัน บาทเลยค่ะทุกคน
เท เทศกาลยูลนะคะ
เห็นไหมล่ะคะว่ามันทั้งเปลือง สิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย แล้วก็ยัง
หลานมีหกคน
ต้องเดินทางไปตรวจก่อนล่วงหน้า
ก็ทำไปจ้ะ
ต้องนู่นนี่นั่น
หกซองแล้วก็
ถ้าออกไม่ทันก็เครียดกันทั้งครอบครัวเลยค่ะทุกคน
ของลูกชายหนึ่ง เดี๋ยวป้าย่าทำก่อนนะ
Hello, folkens.
ตอนนี้ลุงกับป้ากำลังขับรถไป สนามบินนะคะกาเดมูนนะ ก็เพิ่งจะเดินออกเดินทางนะคะ จริงๆแล้วจะขึ้น เที่ยวบิน ห้าโมงครึ่งนะของนอร์เวย์นะคะ นั่นแหละ ก็โอ้ยตื่นเต้น มันจะเป็นยังไงบ้างนะ เราไม่ได้บินมาเกือบสามปีนะคะสามปีก็กุมภามีนานี่ก็สามปีนะที่ที่ไม่ได้บินเนาะก็ มันก็รู้สึกตื่นเต้นก็ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรบ้าง เพราะว่ากฎใหม่ๆก็ออกมาเยอะเนาะนั่นแหละ เดี๋ยวป้าก็จะทำคลิปนะคะมาแชร์ให้ดูเนาะว่าเดินทางเมืองไทยช่วงเนี้ยเดี๋ยวลักกระปิดแล้วก็เปิดแบบเนี้ยเป็นยังไงเนาะโอเคค่ะไว้เจอกันนะ ชึบ จะบอกว่าป้าย่ากับลุงมาตรวจโควิดไว้ก่อนล่วงหน้าสองวันนะคะ อย่างป้าย่าเดินทางวันอังคารป้าย่ามาตรวจวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนถามว่าที่สนามบินน่ะเขาปิดไหมเขาไม่ปิดนะคะเขาตรวจรับตลอดเลยนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ช่วงปีใหม่ แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปตรวจแล้วนะคะ
Det neste året i Oslo i Norge,
ก็เดินทางได้ปกติเลย แต่ว่าเราต้องไปดูว่า
Gardermoen.
สถานการณ์หรือว่ากฎเขาเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ เดี๋ยวป้าย่าเอามาให้ดูค่ะว่าเขาเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ตามป้าย่าเดินทางกลับไทยด้วยกันค่ะ พอไปถึงที่สนามบินนะคะ ลุงก็อยากได้เป็นเอกสารจากคลินิกอีกทีนะคะ ก็เลยไปรอรับเอกสารจากเขาโดยตรงนะคะ แต่ว่าเราจะได้รับอีเมลแล้วก็ปริ้นออกมาใช้ได้นะคะทุกคน ซึ่งเห็นไหมล่ะคะทุกอย่างมันก็เป็นปัญหาทั้งนั้น
มารอเอาผลตรวจค่ะ
แต่ขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ลุงเข้าไปเอาข้างในแล้ว
ดูว่าปัญหาเล็กปัญหาน้อยก็ยิบย่อยไปอะค่ะ
เดี๋ยวป้าย่ารอ อืม ไม่ใช่ของเรานะคะน่ะ <laughs> นี่
พอเข้าไปข้างในนะคะทุกคนร้านค้าต่างๆปิดกันเยอะมากนะคะที่สนามบินกาเดมูนนะคะ
ลุงไปละ
คนก็ไม่ค่อยเยอะเลยค่ะ เพราะว่าร้านค้าปิดกันเยอะมากจริงๆค่ะ ขึ้นไปแล้วนะคะที่เครื่องบินนะคะของตุรกีแอร์ไลน์นะคะ เดี๋ยวป้าย่าจะพาไปรีวิวตุรกีแอร์ไลน์ค่ะทุกคน พอมาถึงเมืองไทยนะคะป้าย่าคิดว่ามาตรฐานของเมืองไทยดีมากๆค่ะ มีการจัดส่วนต่างๆ ตรวจโควิดอีกรอบนะคะ แล้วป้าย่าบินกับ Test and Go นะคะ คือตรวจ
Sunset
แล้วก็พอได้ผลเนี่ย แค่คืนเดียวก็สามารถออกโรงแรมได้นะคะ เช้ามา กว่าจะเข้าโรงแรมได้ก็เกือบหกโมงเย็นค่ะทุกคน มากินข้าวกันค่ะ มื้อแรกเลย ส้มตำจัดไป พอได้ผลตรวจนะคะทุกคน ก็ออกไปหลั่นล้าได้เลยค่ะ เร็วมาก
ทุกคนดูสวยไหม อืมวันนี้อากาศดีนะคะ สวัสดีค่ะ Hi folkens ดู น้ำแข็งเป็นก้อนๆ น้ำแข็งเป็นก้อนๆ <laughs> ยังละลายไม่หมดนะคะ วันนี้ป้าย่าก็เดินออกมา ถ่ายคลิปข้างนอกให้ดูเนาะว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไง หิมะเริ่มไปแล้วค่ะ น้ำเริ่มมาแล้ว แล้วจะมาอัปเดตนะคะสำหรับข่าวดีสำหรับคนที่จะกลับไทย เขายกเลิกการตรวจ พี ซี อาร์ แล้วนะคะ เย้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนี้นะคะ เขาก็ยกเลิกการตรวจ พี ซี อาร์ สำหรับคนที่จะเดินทางเข้าไทย แต่ว่าสำหรับชาวต่างชาติเนาะ ก็ยังต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ ที่ พอไปถึงไทยแล้วนะคะ เขาจะมีขั้นตอนอยู่เนาะ หนึ่ง ยกเลิกการตรวจ พี ซี อาร์ เข้าไทย สอง ยกเลิก sandbox ให้เหลือ ห้า วัน ยกเลิก เอ คิว นะคะ ก็คือ Alternative Quarantine ให้เหลือ ห้า วัน Test and Go ยังใช้ปกตินะคะ ยังคงเดิม แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ ลืม <laughs> จำได้นะ ลืมเลย เดินมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ สะพาน ข้อที่ห้า ไทยพา Thailand Pass ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ยังต้องทำเหมือนเดิม ต้องลงทะเบียนเหมือนเดิมนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามอ่านได้ค่ะ เดี๋ยวป้าย่าเดินเที่ยวก่อน <laughs>